รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเนกเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
จากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องราวของหนุ่มโสดคนนี้กำลังสนุกและเข้มข้นทีเดียวครับวันนี้เรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าหนุ่มโสดคนนี้จะได้ไปเดทหรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ ลูกไม้เป็นไงคนนี้ดูนี่ดูสายตาดูสายตาดูนี่ดูนี่
ดี
เป็นใครเนี่ย โอ้นี่ดีมากคนนี้ดีมากคุยอะไรกับเขาหน่อย
เปิดไฟไว้ให้แล้วค่ะแต่พี่ไม่ต้องเปิดใจก็ได้นะเปิดประตูห้องไว้ก็พอ
เขาถึงบอกสมัยนี้
เป็นไง
ไลน์ไม่ต้องกุญแจห้องดอกเดียว สมัยเป็นไง
ค่ะ จะบอกว่าตอนแรกอ่ะนึกว่าหัวใจอยู่ข้างซ้าย ตอนนี้แบบเพิ่งรู้เลยว่าหัวใจอ่ะอยู่ข้างพี่แม่อะ
โอ้ โห เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหตายแล้วสมบัติของชาติพ่อหนุ่มโสดสมบัติของชาติ
เนี่ยแล้วทำไมคนอย่างนี้มันอยู่โสดมาได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
อ่ะ อยากรู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน
เขาปลอมตัวมาเปล่าวะ
จะเป็นแฟนของผู้ชายคนนี้ต้องมีกฎกติกามารยาทยังไง
ฮะ เอาสิเอาสิ
เขาบอกเอาไว้เสร็จสับแล้วดับไฟได้ทุกเมื่อแต่เป็นผมผมจะไม่ทำอย่างนั้นเชื่อสิ
เออ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพีครับพีรพัฒน์ผู้พัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ปัจจุบันก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวครับทำอสังหาริมทรัพย์ เรื่องที่ต้องทำความเข้าใจถ้าเกิดจะคบกันเนี่ยครับ คือผมเป็นคนที่จะไม่ค่อยชอบให้เช็คโทรศัพท์ หรือว่ารู้ password อะไรเยอะแยะ จะไม่เช็คอะไรบ้าง เครื่องมือสื่อสารผมอะ่ะ ก็โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับรหัส Facebook ไม่มีใครรู้เลย ตั้งยากด้วย ถ้าจะมีใครเช็คมือถือผมด้วย <laughs> ผมตอบเลยไม่มี ไม่ไม่ปล่อยให้ใคร เพราะว่าผมค่อนข้างหวง ผมรู้สึกว่าถ้าคนจะคบกันอ่ะ มันต้องไว้ใจ แล้วก็ให้เกียรติกันระดับหนึ่ง จริงๆ ไม่ได้มีความลับอะไรในมือถือครับ เวลาผมคบใครเนี่ยผมให้ space เขาค่อนข้างเยอะ เราเป็นแฟนกัน เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างขนาดนั้น ซึ่งผมก็ไม่เช็คเขาเหมือนกัน ผมก็จะไม่เช็คอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน ผมก็ให้ความเชื่อใจ แล้วผมก็คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะทำเหมือนกัน ฝากถึงสาวงามนะครับทั้ง สามสิบ คนนะครับ ถึงหน้าตาผมจะดูเจ้าชู้ แต่ถ้าเกิดว่าได้ลองคบดูเนี่ยจะรู้ว่าใสๆนะครับ
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะลินทำลินทำอะไรอ่ะลินทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ลิ้น มือลั่นเหรอ
เออ
มือพลาดเหรอหรืออะไร
โอ้ยอะไรอ่ะ
เอาปิดไปหนึ่งนะปิดไปหนึ่ง
โอ้โหแต่อ่ะก็ยังมีปิดนะอ่า
อันนี้อย่าเลยนะครับห้ามมายุ่งกับโทรศัพท์ผมนะครับคุณ
อ่า
จริงๆไม่ได้ห่วงขนาดนั้นผมรู้สึกไม่ชอบความรู้สึกมากกว่าที่แบบต้องต้องมาไหนเอามาดูซิอะไรเงี้ยครับอย่างอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบ
อ๋อ เออ
รู้สึกเหมือนเป็นนักโทษ
อ๋
อ๋อ
ใช่
อโอ้โหตาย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 เกิดอะไรขึ้นกับลินเนี่ยแล้วมาดูซิว่าเหตุผลคุณดีพอหรือเปล่าลินคุณปิดไฟทำไมอ่ะ
คือหนูเป็นคนที่แบบเวลามีแฟนต้องดูโทรศัพท์อะค่ะ
อ๋อ
หนูคิดว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรจริงๆก็ต้องให้ดูได้ เพราะบางทีเราก็อยากที่จะแบบอยากรู้อะไรของเขามั่งอะไรอย่างงี้ใช่
ในทางกลับกันคุณก็จะให้แฟนดูมือถือ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีความลับอะไรต่อกันก็ต้องให้ดูได้ค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าจู้จี้จุกจิกที่จะต้องดูตลอดเวลาขนาดนั้น แต่ก็ต้องมีมั่งที่จะแบบจับโทรศัพท์กันนะคะ เพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่จับโทรศัพท์กัน
อืม
ในแบบที่หลินพูดก็ก็ถือว่ามีเหตุผลไอ้เรื่องโทรส่งโทรศัพท์เนี่ยคุณไม่มีปัญหาใช่ไหมอุ๋มอิ๋ม
ไม่มีค่ะเพราะหนูก็ไม่ให้เช็คเหมือนกัน
เออศีลเรียกว่าศีลเสมอกันเบสเป็นไง
อ๋อ
เรื่องโทรศัพท์นี่เรามีความคิดตรงกันเลยค่ะเพราะเบสก็เป็นคนแบบนั้นจะไม่ค่อยแบบชอบให้ใครมายุ่งอ่ะเพราะรู้สึกว่าโอเคเราก็ต้องมีสเปซให้กันและกันเพราะมันเป็นของส่วนตัวแต่ว่าอยาก
ฮะ อืม ฮะ ฮะ วายหลินเลยกลายเป็นคนที่ดูงี่เง่าคนเดียวของรายการนี้เลยอ่ะ อะยังไงต่อฮะ
อยากบอกพี่เขาว่าเบสอ่ะแปลว่าดีที่สุดนะคะ
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ข่มเพื่อนเลยเว้ย
รับทราบ
เอาเว้ยเอาเว้ยอ่ะอย่างน้อยมีหนึ่งคนที่เขามีทัศนคติเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารไม่ตรงกับคุณก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็เห็นด้วยกับคุณและยังมีหนุ่มอีกหลายคนที่ก็ยินดีให้แฟนเนี่ยถือโทรศัพท์พร้อมทั้งบอก
เฮ้ยเฮ้ย ค่ะ
password นะอันนี้ก็เป็นความเห็นที่แตกต่าง
อืม
อืม
กูยำห้าผมอยากให้คุณผู้ชมและสาวๆเนี่ยรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นเห็นอาชีพการงานเห็นลุคนี้เนียบเข้าแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเห็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่คิดว่าเขาจะเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นความสามารถพิเศษที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดสักครู่เดียวครับ
อืม อ่ะ
คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะ กด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกดสับตะไคร้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่ Subscribe